สวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการแคสเกมกับผม Nakgamer กับ แอล แอล นะครับเซิร์ฟเวอร์ PBE นะครับเซิร์ฟเวอร์ PBE นะครับไม่ต้องสงสัยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ของอะไรนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Public Environment ซึ่งจะให้พวกเราทุกคนนะครับ สามารถเล่นได้แบบทดสอบ ของใหม่ๆที่จะเข้ามาใน แอล แอล นะฮะซึ่งถามว่าจะสมัครยังไงก็ติดตามตามเว็บไซต์ครับผมเว็บไซต์ของ PBE ครับผมผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่แต่ทุกคนต้องตามเอาในเว็บไซต์นะเพราะงั้นไม่ต้องถามนะครับผมว่าสมัครเซิร์ฟเวอร์ PBE ยังไงนะครับผมโอเคนะจบนะโอเคนะแต่ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่อย่าง KALISTA นะผมมาใน skin บัตร Blood Moon ด้วยนะฮะก็ผมไม่เคยเล่นตัวละครตัวนี้มาก่อนแล้วก็รู้แค่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้จะต้องเล่นยังไงถึงจะเจ๋งผมก็ไม่รู้จริงๆนะเพิ่งนี่คือ first play นะผมเพราะงั้นอย่าคิดมากนะฮะโอเค ก็ โหยโคตรดีเลยอ่ะ เออเรามี เรามีโล่นะแต่ทำไม เนี่ยมันโดดได้ทุกครั้งที่เราตีแล้วมันก็จะโดดนะทุกครั้งที่มีลูกศรขึ้นเราจะโดดมาโดดไปตามทิศทางที่เราเคลื่อนเมาส์ไปได้นะครับซึ่งผมก็เอ้ยอย่าแย่งฟาวดิเออโอ้โหแหลกแหลกโอ้โหดูความแหลกนั่นสิฮะดูความแหลกของผมสิครับ นั่นนี่คือ การเชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีกับเพื่อนเรานะโอสวอนบอนโอ้ยแหลกแหลกแหลกจังวะ กระโดดสิลูกกระโดดกระโดดยังงงๆกับการเคลื่อนไหวของมันอยู่นะเนี่ยบางทีมันก็ไม่โดดอะคืออะไรวะฮัลโหล ฮัลโหลความรู้สึกช้าไปหรือเปล่าน้องเออเว้ย ทำไมไม่โดดวะบางทีมันก็ไม่ยอมโดดอะผมไม่เข้าใจอะหรือผมมันแหลกเกินไปจนไม่ยอมโดดวะ มันไม่ยอมโดดอะทำไมไม่โดดวะ เนี่ยดูดิมันไม่ยอมโดดอะดูดิบางทีมันก็โดดบางทีมันก็ไม่โดดมันเขาว่าไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอ้ยผมแฟดทำไมเนี่ยแหลกจัง อ๋อต้องคลิกครับเข้าใจละ อ๋อมันคล้ายอย่างนี้เองเข้าใจแล้วฮะมันต้องคลิกขวาหลบออกมา เข้าใจแล้วโอ้ มาตะจันมากอือหือ งมงายมาตั้งนาน ไม่เห็นปลาเพื่อนมาเลยเออปลาแล้วนี่ทำไมมันปลาด้วยอะไรวะไม่เข้าใจมันปลาด้วยอะไรวะ เอ้ยอย่าอย่าโอ้ยแหลกแหลกแหลกอือหืออือหือเป็นไม้เป็นเมตรเลยอือหือ อะไรวะเนี่ย โคตรแหลกเลยฮะอ่าฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ PBE ครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ย บอดจ๋ามึงใจเย็นหน่อย รอกูด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ครับพี่พี่ใจเย็นหน่อยฮะพี่พี่คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ กลับมาหากูแล้วไปเลย เอออย่างนั้นแหละฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ชายครับพี่ชายไม่คิดจะช่วยผมเลยนะฮะฮัลโหลพี่ครับพี่ครับพี่เป็นบอทป่ะฮะ ขอบคุณ เย่บัฟฟรี
So your treachery ends. Promises must be.
โอ้ มันแหลกจนทำอะไรไม่ได้เลยอะ ผมจะบ้าตายกับการที่ผมกดแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะคือเราไอ้คลิกเราคลิกคล้ายหลบแม่งแหลกมันไม่ยอมโดดคืออะไรวะ เย้ได้ละ โอ้ยโว้ยบ้า แพ้บอทเนี่ยนะจะบ้าตายใครอะไรยังไม่ได้ดั่งใจเลยหงุดหงิดจัง ปาไปเลยลูกปาไป นั่นแหละครับสวยงามโอ้ยไม่เอาอย่างงี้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  เดี๋ยวจบแล้วฮะ ก็โอเคนะกับ KALISTA โอ้ยรอด้วยสิเพื่อน ไม่ฉันไม่ให้แกกลับฉันไม่ให้แกกลับฉันไม่ให้แกกลับมานี่ไม่ให้เพื่อนกลับโว้ยมึงไม่กลับมึงมึงต้องไปสู้ต่อไปเลยโปเกมอน เอ็กซ์ วาย เฮ้ย นี่ใจคอไม่สู้จริงๆฮะ
What is started will be
เฮ้ยกวนตีนเพื่อนได้นะ <laughs> อ่า แพ้เลยอะ What the fuck บอทมึงไม่ไปคิดจะกันใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเคฮะยอม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแพ้บอทนะครับสนุกมากเย่ ขอบคุณสำหรับเซิร์ฟเวอร์ PBE นะฮะเย่ขอบคุณมากครับบาย